ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะนี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบเอ่อเป็นวันเลี่ยม เสด็จเตี่ยนะอืมกรมหลวงชุมพรนะกรอบทองแกะลายธรรมดานะอันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกกรอบเองผมส่งภาพไปนะครับว่า จริงๆตรงนี้มันจะเป็นจุนทรายก็ได้หรือว่าพ่นทรายก็ได้นะลูกค้าเลือกเป็นพ่นทรายนะมันก็จะเป็น feel แบบ ทรายปาดเงา ซิลเงี้ยมันจะดูแบบ เบาลงนะพ่นทรายของ feel จิวเวลรี่เนี่ยมันจะทำให้งานมันดูเบาลงเยอะ แต่ถ้าเป็นจุนทรายมันจะจิกตรงนี้มันจะหนาเส้นมันจะหนาหน่อยนะมันก็จะดูแบบ มันดูได้อะมันแล้วแต่สไตล์คนชอบอะครับ ก็อันนี้เลือกแบบนี้นะฮะ ประเมินราคาไว้แรกๆน่าจะประมาณสี่กรัมกว่านะอันนี้ทำได้ทั้งหมดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด กรัมนะคุมน้ำหนักค่อนข้างได้ดีนะประมาณเกือบอีกนิดนึงจะสลึงนะฮะ แกะลายธรรมดาตามแบบก็ไม่มีอะไรมากนะตรงส่วนมาก pattern ของแกะลายธรรมดาจะมีหัวกับล่างนะ หัวล่างแล้วข้างๆเป็นแข้งสิงแต่อันนี้เป็นหัวข้างล่างแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นทรายกับปาดอย่างนี้ฮะข้างล่างก็เป็นลายกระหนกปาดปกตินะข้างบนก็ทำให้ดูกว้างขึ้นบวกจุนทรายนิดนึงนะฮะปกติทั่วไป ส่วนด้านข้างเป็น ของทรงเนี่ยจะเป็นพ่นทรายหมดเลยไม่มีอะไร วงสามรอนติดไก่ปลาเพื่อความแข็งแรงเหมือนเดิมนะเป็นจุดเดียวที่เรายังไม่ลดน้ำหนักลงนะเพราะตรงนี้เป็นจุดลดรับน้ำหนักที่เยอะที่สุดนะเราก็เนี่ยสังเกตนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับงานชิ้นนี้ กรอบ สามจุดเจ็ดแปด นะครับกรอบทอง สามจุดเจ็ดแปด องค์นี้ส่วนเหรียญเนี่ยเหรียญเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะเขตอุดมศักดิ์นะฮะ รุ่นยังไงอะไรผมไม่ทราบเลยนะเออลืมบอกอีกอันหนึ่งอันอัดพลาสติกของรุ่นนี้นะ จริงๆเขามีห่วงอยู่ข้างบนนะ ผมก็เลยเสนอว่าให้พับห่วงแล้วอัดไปเลยไหมหรือว่าจะเอาห่วงมาด้านหลังช่วงหลังๆนะถ้าท่านจะเก็บห่วงนะ ผมแนะนำให้ทำเป็นสี่แผ่นนะปกติมันจะมีแผ่นหน้าแผ่นหลังและแผ่นกลาง แผ่นสี่แผ่นคือถ้าเอาห่วงเก็บผมจะแนะนำให้เอาห่วงใส่เข้าไปกับแผ่นพลาสติกแผ่นที่สี่นะเป็น มีหน้ามีกลางแล้วก็มีอันที่สองแล้วก็มีอันที่สี่นะเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะเพื่อล็อกอนไว้แบบนี้นะมันจะดู ดีกว่าเยอะเลย เพราะเราจะเห็นด้านหน้าที่เป็นตัวเต็มนะด้านหน้าที่เป็นตัวเต็มคือถ้ามีห่วงอย่างนี้มันจะปูดๆแปลกๆนะ ก็เอาออกนะฮะ แล้วเราก็มาไว้ด้านหลังมันก็จะดูแบบเนียบงานจะดูเนียบมากขึ้น แต่ถ้าเหรียญบางเหรียญนะไม่ต้องเก็บห่วงก็ได้นะถ้าแบบมันคิดว่ามัน ไม่ได้สำคัญอะไรหรือไม่ได้ส่งผลต่อราคานะแต่เหรียญบางเหรียญก็ควรเก็บห่วงไว้นะน่าจะส่งผลส่งผลราคานะส่งผลต่อราคา แต่อันนี้เขาให้ทำแบบนี้นะผมก็ จัดให้นะส่วนมากก็จะไว้ตรงนี้นะบางคนไว้ตรงกลางนะแต่ข้างล่างผมว่ามันลึกลงไป ลึกเยอะลงไปเงี้ยแต่ผมไปไว้ตรงเนี้ย เกือบล่างหรือตรงกลาง ลูกค้าเลือกแบบนี้จัดไปครับผม ภาพนิ่งภาพความหมายขององค์นี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับผมหรือคลิปดูคลิปแยกด้านถัดถัดถัดไปนะครับผม ส่วนท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วอยากเลี่ยมพิมพ์แบบนี้ลายแบบนี้เนาะแอดไลน์นะ คิว อาร์ Code อยู่ทางซ้ายล่างนะสแกนมาได้เลยนะครับผม แคปหน้าจอแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะแล้วก็ถามรายละเอียดก็ส่งภาพส่งภาพพระของท่านที่ท่านจะเลี่ยมมาเลยนะครับหรือถามข้อมูลอย่างอื่นผมก็ยินดีตอบนะครับผม แอดมาได้คุยทักมาก่อนนะครับอันไหนผมรับผมบริการให้ได้ผมก็จัดการให้ได้นะครับผมอันไหนไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนที่เหลือนะครับ ผมฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มการมองเห็นและการเติบโตของช่องนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นกรอบเหรียญกลมพ่นทรายนะครับ สามจุดเจ็ดแปด กรัม สามจุดเจ็ดแปด กรัมนะครับ